สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญวีสุงวีสุงลักขณทายะ อิสระเนนะสะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โตสัมมา ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
สรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณัง
คือท่านแรกก็ร้อยตำรวจเอกหลวงขจรเกณฑ์เขตนะครับ สมัยนั้นถวายราชสักการะและก็ประกอบพิธีวันตำรวจ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังได้กล่าวนำคำสัตย์ปฏิญาณขอเรียนเชิญครับ
ลำบาก ไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบาก ไม่มักมากในลาภผล ไม่มักมากในลาภผลบำเพ็ญ เป็นข้าราชการตำรวจที่ดี เป็นข้าราชการตำรวจที่ดีตาม
ใต้ ซึ่งปรากฏผลเป็นที่น่าพอใจในระดับหนึ่ง สามารถนำความผมขอส่งความระลึกถึง และความปรารถนาดี มายังท่านจริงใจยิ่ง ในรอบปีที่ผ่านมา ผมได้เห็นการปฏิบัติบำบัดทุกข์ บำรุงสุข ให้แก่ประชาชนทั้งหลาย ให้แรงใจ ปฏิบัติหน้าที่อันหนักหน่วงนี้ ด้วยความเสียตำรวจ วันแห่งเกียรติยศศักดิ์ศรีของตำรวจ ประจำปีพุทธศักราช 2555 นี้ ศรัทธา และเป็นที่พึ่งได้อย่างแท้จริง และขอให้
บิดาเสียชีวิตในการปฏิบัติหน้าที่นะครับ ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดตรังท่านดิลกเอกสมบูรณ์ธนภัทรศิริ เด็กหญิงชนิสราสงแก้วพลศรีเด็กหญิงขวัญชนกนิ่มโอบุตรของดาบตำรวจสมโชคนิวารีจันแค้น นายอาซันมยายอบุตร นางสาวนิชการบุญชัยบุตรของพันตำรวจโทวรรณบุญชัยบิดาที่ได้รับบาด
ร่วมกัน